ชนเผ่าไทยใหญ่นับแสน แห่เข้าฟังเทศน์จากครูบา บุญชุ่ม ช่วงเวลาประมาณ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.ของวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกหก ครูบาเจ้าบุญชุ่มได้ขึ้นธรรมาสน์แสดงเมตตาธรรม ท่ามกลางเสียงสาธุของศรัทธาสาธุชนดังกึกก้อง
หมั่นรักษาศีล มีจิตเมตตา อย่ารักษาความหลง หมั่นเจริญ สมถะวิปัสส เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิสาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัสสะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติยันติทัสสมาสีลังวิโสทะเยยปมาเทนะสัมปติทาปัญจศีลังพุทธมยตรุณาปจีวังยาวนิพพานังปรมังสุขัง ต่อไปว่าภาษาไทยตามเราพระครูบาบุญชุ่มนะเราท่านทั้งหลาย มีบุญกุศลอย่างยิ่ง ที่ได้เกิด มาพบพระพุทธศาสนา คำสั่งสอน อมตะวาจา นำพา พ้นจากทุกข์ได้จริง ให้เว้นจากการทำบาปทั้งปวง ทำกุศลให้ถึงพร้อม ด้วยกายวาจาใจ อันบริสุทธิ์ ทำจิตใจให้ใสสะอาด ปราศจากมลทิน สิ่งเศร้าหมองทั้งหลาย มีความโลภโกรธหลงเป็นต้น อย่ารักษาความโลภ หมั่นให้ทาน อย่ารักษาความโกรธ หมั่นรักษาศีล มีจิตเมตตา อย่ารักษาความหลง หมั่นเจริญ สมถะวิปัสสนา โลภมากทุกข์มาก โลภน้อยทุกข์น้อย ไม่มีความโลภ ไม่มีความทุกข์ โกรธมากทุกข์มาก น้อยทุกข์น้อย ไม่มีความโกรธ ไม่มีความทุกข์ หลงมากทุกข์มาก หลงน้อยทุกข์น้อย ไม่มีความหลง ไม่มีความทุกข์ ถือตัวมากทุกข์มาก ถือตัวน้อยทุกข์น้อย ไม่ถือตัว ไม่มีความทุกข์ อวดดีมากทุกข์มาก อวดดีน้อยทุกข์น้อย ไม่อวดดี ไม่มีความทุกข์ รักมากทุกข์มาก รักน้อยทุกข์น้อย ไม่มีความรัก ไม่มีความทุกข์
การแสดงพระธรรมเทศนาครั้งนี้ ที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ มีนายวีรพงศ์ฤทธิ์รอด รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และนายอัศนีบูรณุปกรณ์ นายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ ตลอดจนพลตำรวจโทปิยะตะวิชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้า ให้การถวายพานดอกไม้อาราธนาพระครูบาเจ้าบุญชุ่ม ญาณสังวโร การแสดงพระธรรมเทศนา จัดขึ้นโดยเทศบาลนครเชียงใหม่ เพื่อทอดผ้าป่า จัดหารายได้สมทบทุนสร้างศูนย์ไตเทียมโรงพยาบาลเทศบาลนครเชียงใหม่ ตามแรงศรัทธาของประชาชน ที่ต้องการทำบุญ ครูบาบุญชุ่มได้แสดงธรรมเทศนาเป็นภาษาไทยใหญ่ เมื่อเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.จากนั้นเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.ได้แสดงธรรมเทศนาเป็นภาษาไทย โดยในช่วงเวลาค่ำท้องฟ้ามืดครึ้มและมีฝนตกลงมาบ้าง มีลมพัดมา นิดๆหน่อยๆ แต่คลื่นมหาชนก็ไม่ได้ท้อถอย ไม่มีใครลุกจากที่นั่ง ต่างทนนั่ง กำกำฝนที่หลั่งลงมา โปรยปลาย ทุกคนสาธุพร้อมกันเสมือนได้รับน้ำมนต์โปรยปลายจากท้องฟ้าด้วย และยังปักหลักฟังธรรมและรอรับพรกันอย่างมีความสุข ศรัทธาประชาชนที่มาร่วมฟังเทศน์และทำบุญทอดผ้าป่าครั้งนี้ ประมาณด้วยสายตาราว หนึ่งแสนสองหมื่น คน เพราะแทบไม่เหลือที่ให้นั่งหรือยืนกันเลย ในบริเวณสนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ เต็มไปหมด และที่จอดรถ เพื่อรับส่งชาวพุทธก็ยาวไปถึงเชิงสะพานเจ็ดร้อยปี หรือประมาณ สาม กิโลเมตร เพราะว่าประมาณด้วยสายตา เพื่อมาฟังเทศน์และทำบุญสมทบสมทบทุนร่วมสร้างศูนย์ไตเทียม โรงพยาบาลเทศบาลนครเชียงใหม่ เป็นเงินรวมทั้งสิ้น สองล้านเจ็ดแสน บาทในเบื้องต้น สังเกตดูแล้ว ว่า ชาวคณะที่มาฟังเป็นพี่น้องชาวไทยใหญ่นั้น มาด้วยบรรยากาศ เต็มไปด้วยความปิติของพุทธศาสนิกชนที่ ชาวชน เผ่าไทยใหญ่เนี่ยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากันทั้งครอบครัวทั้งเล็กเด็กเล็กเด็กแดงผู้เฒ่า เพราะมีความศรัทธาในครูบาบุญชุ่ม ซึ่งเป็น พระ เรียกว่าพระเกจิอาจารย์ ของชาวไทยใหญ่ที่เคารพนับถือที่สุดก็ว่าได้ หลังจากเสร็จสิ้นการแสดงพระธรรมเทศนาแล้ว คลื่นมหาชนทยอยกัน ขึ้นรถกลับ ก็เนืองแน่น หากเป็น ล้มแล้วเหยียบกันมีตายแน่นอน คนเยอะมากๆ ดูสิครับ เดินกันขวักไขว่ เป็นคลื่นมนุษย์ ซึ่งนานๆจะได้เห็นทีนึง เป็นความศรัทธาของ ชาวชาวพุทธ ที่ส่วนใหญ่ ก็ มาทำงานในเมืองไทย เนื่องจากว่านานๆถึงจะได้ รับชมรับฟังเทศนาแบบสดๆ ที่ผ่านมานั้นก็ดูในโซเชียลเน็ตเวิร์ก เช่นในช่อง YouTube เป็นต้น แต่ครั้งเนี้ยมาสดๆเลย ก็มีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ขายลอตเตอรี่ก็ มาให้ ผู้มาร่วมงานได้เสี่ยงโชค ซึ่งหลายคนเนี่ยจ้องไปที่รถ ที่รับส่ง ครูบาว่าทะเบียนรถที่ครูบานั่งมานั้นเลขอะไร ท้ายเลขอะไรหัวเลขอะไร ก็นำไปซื้อเลขที่ พ่อค้าแม่ค้าเอามาขายเนี่ยเด็กๆที่มาให้ฟังเทศน์ฟังธรรมเจอของเล่นก็เล่นกันอย่างสนุกสนานนะ ก็มี มีเครื่องเล่นให้เล่นหลายอย่าง ระหว่าง ก่อน ก่อนจะมีการแสดงพระธรรมเทศนา ผมก็เดินรอบๆ ตอนนั้นยังไม่มีคนเนืองแน่นเท่าไหร่ เดินโล่งๆนะครับ สบายๆ สังเกตดูว่าจะมีเต็นท์ของเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวก ทั้งเจ้าหน้าที่เทศ เทศ เทศกิจ และก็หน่วยปฐมพยาบาล หน่วยรักษาความปลอดภัย แล้วก็มี เจ้าหน้าที่ ถือถุง ถุงกระสอบเกลือถุงใหญ่ๆมารับ เงินที่พี่น้องมาทำทำบุญ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง เก้า หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า สามสิบ โครงการให้ โรงแรมเชียงใหม่ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ที่สำคัญราคาไม่แพง ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย บีโก้ ผงและน้ำยากำจัดปลวก ปลอดภัยกับผู้ใช้ อันตรายสำหรับปลวก เพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ